ประกอบเข้าไปได้เลยครับ เสียงกลางกับเสียงแหลมครับสีขาวนะครับด้านนี้ครับเสียบเข้าไปได้เลย สวัสดีครับคลิปนี้นะครับผมจะมาทำตู้แอมของเจ้ากีตาร์ Travel ของผมตัวนี้นะครับอ่าไปลุยกันเลยครับ ดอกลำโพงผมใช้ดอกลำโพงเก่าที่ผมมีอยู่และเหลือใช้ครับ ขอบข้างตู้ผมจะใช้เป็นไม้ลังพาเลทนะครับ ฝาหน้าและฝาหลังผมจะใช้เป็นแผ่นอะคริลิกที่ผมมีอยู่แล้วครับจัดวาดและวางตำแหน่งเจ้าดอกลำโพงครับ ตัวกล่องลำโพงผมจะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้นะครับนี่เลยทำกันง่ายๆเลยครับ นั่น ไปพ่นสีมาเรียบร้อยแล้วแหมดูดีมีฐานะแล้วทีเนี้ย อ่ะอยู่แบบนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเจาะเจ้าไม้ตัวนี้นะครับวางไอ้เจ้าแอมจิ๋วตัวนี้นะครับสั่งมาจาก Lazada ครับนี่ จัดเตรียมตัวขอบตู้ลำโพงอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้แล้วนะครับสี่ชิ้น ไปพร้อมแล้วประกอบเลยครับยิงได้เลย ประกอบเข้าไปได้เลยครับ นั่น เราทำการมาร์กตำแหน่งเจาะรูไว้เรียบร้อยแล้วเราก็ประกอบได้เลย นี่ก็ได้ ใส่เข้าไป อ่าดูดีมากเลย จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้นะครับของผมนี่นะครับอ่าแล้วเดี๋ยวเรามาประกอบไอ้เจ้าตัว power amp ตัวน้อยๆนี่นะครับ ทริคเล็กๆนะครับ ถ้าเสียงกลางกับเสียงแหลมพ่วงกันนะครับเราจะต้องมี capa นะครับ capacitor นี่นะครับนี่ capacitor เสียงแหลมนะครับค่าอยู่ที่ สามจุดสาม ไมโครนะครับตัวนี้นะครับเสียงแหลมความถี่มันจะได้แยกกันนะครับเสียงกลางก็ สิบหกถึงยี่สิบสอง ไมโครนะครับตัว capa เสียงกลางนะครับอ่าต่อได้เลยครับ โอเค บวกนะใส่ที่บวกนะครับไอ้คาปาเนี่ย ลบใส่ลบบวกใส่บวกนะครับ อ่ะอย่างนี้ก่อนพันไว้ก่อนจับคู่ไว้ก่อนนะครับอ่ะลบลบจากแจ็คนะครับ อย่างนี้จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้ อ่ะพันไว้ก่อนเดี๋ยวบัดกรีกันอีกทีนึง อ่ะนี่ลบอ่ะบวกใส่บวกครับจับคู่กันไว้ จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้นะครับ อ่ะทีนี้เราก็จะบัดกรี ใส่ตะกั่วเข้าไป อ่ะจุกฟักสักหน่อย นี่ จุ่มฟักเปิกเข้าให้ เปิกเข้าให้จุ่มฟักสักหน่อยครับอ่ะทีนี้บัดกรีไล่ไปเลยบัดกรีให้มันอยู่เลยทีนี้ครับ อืมอยู่ด้วยกันนะ อืมนี่ให้ตะกั่วไล่เข้าไปอย่างนี้เลยครับ เห็นไหมครับ โอเค ผ้าเทปดำพันเก็บสักหน่อยครับนี่ มาโชว์เก็บ สายไม่ให้มันชนกัน เสียงตัวเบสนะครับเสียงซับครับใส่สีน้ำเงินครับนี่ครับมันจะมีซ็อกเก็ตของมันเลยนะครับอ่านี่เสียบเข้าไปได้เลย นี่ครับ ไอ้จ้า นั่นเสียบดังป๊อกเข้าไปเลยไม่ใช่หักนะป๊อกอ่ะ อ่าอย่างนี้นะครับ โอเค เสร็จแล้วนะครับเก็บสายให้เรียบร้อยครับเดี๋ยวเราไปเช็คเสียงดูครับว่าใช้ได้หรือเปล่าแล้วค่อยทำการปิดฝาหลังครับ ผมจะทำการทดสอบนะครับกับเจ้า power ลังของผมตัวนี้นะครับอ่านี่ เวลาออกไปแคมปิ้งนะครับนี่เลย อ่า เสียบไฟที่ สิบสอง โวลต์ ดี ซี ครับ นี่ ปักเขาให้ครับ ไฟเข้าครับ นี่ครับ ดี ซี Power ครับ
The Bluetooth device is ready to pair.
ว้าว อืม เอาละทีนี้ทดสอบได้เลยครับ พอใช้ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะทำการเซตนู่นนี่นั่นเสร็จแล้วเราก็ปิดฝาได้เลย อืม ขั้นตอนต่อไปนะครับ เนื่องจากว่าไออุปกรณ์ทั้งหลายนี่นะครับ นี่รีโมทเอยแล้วก็สายไฟนะครับ เวลาเราพกพาไปนะครับ มันจะแยกกันแล้วเดี๋ยวมันก็จะหาย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะทำการตัดกระเป๋าใส่มันเลย นี่ด้านหลังอย่างนี้นะครับ ไปไปเย็บกระเป๋าติดใส่ด้านหลังกันเลยครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ กระเป๋าใส่อุปกรณ์ของเราใส่เข้าไปได้เลยครับ ผมจะติดตั้งอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้เลยนะครับ นี่ ตรงนี้ด้านหลังนะครับ นี่จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้นะครับ นี่ไว้เก็บสายกับรีโมทนะครับ นั่นสายตัวนี้นะครับ เขาออกแบบมาให้เราใช้ เอ ซี ไฟบ้านได้ครับ เราเก็บไว้ ถ้าเวลาเราเล่นอยู่ที่บ้านนะครับ แต่ถ้าเราออกไปแคมปิ้งนะครับ เราก็จะใช้สาย สิบสอง โวลต์ ดี ซี ไปถ้าเราไม่ทำแบบนี้นะครับ กระเป๋าอย่างเงี้ย มันก็จะทำการหายากแล้วก็หายด้วยบางที ท่านใดจะทำเป็นซิปก็แล้วแต่นะครับ หรือมุดแม็กตรงนี้ก็ได้นะครับ อืม อาศัยเข็มขัดเหลือใช้นะ โอ้แน่นซะด้วยสิ แน่นอนละอ่ะ เดี๋ยวคลายคลายมันให้ตรงๆหน่อยนะ นั่น อืม อ่า เก๋ซะด้วยสินี่ นั่น ใส่กันกระแทกกันมุมสักหน่อยครับ นี่จะอยู่ในรูปลักษณะแบบนี้ครับ นั่น นู่นอุปกรณ์ต่างๆก็หาสั่งได้ตามเน็ตตาม Lazada เอานะครับ นั่น อ่ะ มาใส่กันได้เลยครับ นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ชุดกีตาร์ Travel ของผมครับ อ่า ไปทดสอบเสียงกันครับ แล้วก็พร้อมออกแคมปิ้งกันเลย